ฝึกงานเนี่ยเราต้องหาที่ฝึกงานเองหรือเปล่าหรือว่าที่โรงเรียนหาให้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนไหมนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปหาที่ฝึกงานเองเลย ถ้าสมมุติว่าฝึกงานเนี่ยจะได้เงินไหมไม่โอเคกับระบบด้านในก็คือไหมลาออกเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับไหมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนไหมจะมาตอบคำถามนะคะ หลายๆคำถามที่เพื่อนๆถามมา แล้วก็ หลายๆอย่างที่เพื่อนๆสงสัยนะ คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองรู้เนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังเผื่อแบบว่าใครยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานใน Aged Care อยู่นะคะไหมจะบอกเท่าที่ไหมรู้แล้วก็ จากประสบการณ์ของตัวเองดีกว่าเนาะทุกคนแล้วก็ไหมอยากให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ คืออยากจะมาเมาส์เพื่อนๆมากเลยนะว่าไหมทำคลิป Aged Care เยอะมากใช่ไหมแล้วก็มีพี่คนนึงเขาทักไหมมาแล้วเขาบอกว่าไหมเป็นเอเจนซี่หรือเปล่าคือ <laughs> เอาไม่ใช่นะคะไหมไม่ได้แบบเป็นเอเจนซี่หรืออะไรนะคะก็ก็แค่แบบมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่แบบเรารู้นะคะ คืออยากจะเอ่อ อยากเอาจริงเป้าหมายเราคืออยากช่วยคนอื่นด้วยแหละเออตอนที่เราเรียนหรืออะไรนี้เราก็ไม่ได้รู้มากนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ก็ทำให้เราแบบเออรู้มากขึ้น เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะจ๊ะเอ่อหัวข้อแรกที่ไหมอยากจะพูดเลยก็คือเรื่องการฝึกงานค่ะทุกคน คือมีคนถามไหมมาด้วยว่าฝึกงานเนี่ยเราต้องหาหาที่ฝึกงานเองหรือเปล่าหรือว่าที่โรงเรียนหาให้นะคะ อันนี้จากประสบการณ์ของไหมนะคะ หลังจากที่ไหมเรียนเสร็จนะคะ เราก็ต้องมีการฝึกงานใช่ไหมก็คือโรงเรียนอ่ะเขามีตัวเลือกให้เรานะคะ ทุกคนอย่างเช่นแบบว่าเราสามารถที่จะหาเองหรือว่าให้โรงเรียนหาให้นะคะ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนคือจากประสบการณ์ของไหมโดยตรงนะณตอนนั้นนะคือโรงเรียนของไหมอ่ะค่อนข้างที่จะช้ามากในการหาที่ฝึกงานให้ เพราะว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่แบบโควิดด้วยแหละเนาะทุกคนก็เขาแบบที่ฝึกงานหรือว่าใน aged care ต่างๆเขาไม่อยากแบบรับพนักงาน ก็ที่ที่เขาหาให้เราอ่ะทุกคนคืออยากจะบอกว่าไกลมากคือเพื่อนของไหมบางคนนะคะ ได้แบบไปฝึกงานแบบ หนึ่งสอง ชั่วโมงนั่งรถไปอันนั้นขาไปนะยังไม่รวมขากลับ ซึ่งตอนที่เราฝึกงานนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่นะเขาจะให้เราฝึกงานตอนเช้าเออเหมือนที่อ่ะไหมนะคะที่ผ่านมาก็คือเขาจะให้เราฝึกงานแบบช่วงเช้านะคะ ก็คือประมาณเจ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราต้องแบบเดินทาง สองสาม ชั่วโมงอะไหวไหมอะทุกคนเออก็ไม่ไหว ไหมนะคะ ก็เลยตัดสินใจ ไปหาที่ฝึกงานเองเลย ขั้นตอนก็คือตอนนั้นนะคะไหมก็แบบพยายามหาที่ฝึกงานที่ใกล้บ้านของไหมก่อนนะคะ อย่างเช่นแบบว่าเข้าไปดูเลยว่าแถวบ้านเราอ่ะมี aged care อยู่กี่ที่เออแล้วก็ โทรไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ถามเขาว่าเออเราอ่ะอยากฝึกงานคืออยากได้พนักงานไหมเออโอเคไหมถ้าเราจะไปฝึกงาน ก็คือ บางที่เขาก็แบบโอเค บางที่เขาก็ไม่โอเค แล้วก็มีที่นึงที่ใหม่ได้ตอนนั้นนะคะ ก็คือ ใหม่เดินเข้าไปเลยค่ะทุกคนเออเดินไปกับเพื่อนนะคะวันนั้น คือเราต้องการฝึกงานจริงๆ เพราะตอนนั้นเราก็อยากได้งานเนาะเออเราก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็ถามเขาเขาก็เลยโอ้โอเค เราได้นะอะไรแบบนี้แล้วโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้บ้านทุกคนคือเป็นความโชคดีมากๆนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าโรงเรียนหาให้แล้วมันไกลไปหาที่ฝึกงานเองเลยค่ะทุกคน มันแล้วแต่โรงเรียนนะ คือโรงเรียนเราตอนนั้นมันช้า แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบปรับไปแล้วก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจ เออ อยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนคือเราเราอยากให้ทุกคนแบบมีความกล้าที่จะเดินไปถามอะไรแบบนี้สมัครงานก็เหมือนกันนะ โทรไปเลยหมายมีพี่คนไทยคนนึงเอ่อทักมาหาหมายว่าเออหางานยังไงอะไรยังไงหมายบอกว่าพี่คะโทรไปเลย แล้วก็ไปสมัครปุ๊บใช่ไหม ถ้าไปแล้วเขายังไม่โทรมาโทรไปถามเลยค่ะว่าเป็นยังไง ผลลัพธ์เป็นยังไงเราต้องถามเขาค่ะไม่งั้นบางครั้งเขาแบบยังไงเขายุ่งหรือเขาอาจจะลืมจริง ๆก็ได้นะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าการที่เราโทรทักไปถามมันก็คือแบบเราจะได้คำตอบเร็วขึ้นนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เรื่องฝึกงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือบางคนนะคะเป็นนักเรียนแล้วก็อยากจะไปทำงานด้วยใช่ไหมตอนที่เราไปฝึกงานอะเราสามารถคุยกับเขาได้นะว่าเออเราขอทำงานแบบเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายครึ่งได้ไหมหรือบ่ายสองได้ไหมเพราะว่าตอนบ่ายเราต้องไปทำงานคือเป้าหมายในการฝึกงานจริงๆก็คือเราต้องฝึกงานให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงใช่ไหมหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงอันนี้แล้วแต่ที่นะก็คือถ้าเราคุยกับเขาเราการฝึกงานของเรามันอาจจะเสร็จช้าลงแต่ว่าเราได้ไปทำงานเราสามารถที่จะถามเขาได้นะเออมันไม่ใช่แบบว่าหุยฉันต้องไปแบบว่าฝึกงานเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วฉันไม่สามารถที่จะไปทำงานได้แล้วก็แบบ เข้าใจไหมมันยากจังเลยมันไม่ใช่นะคะถามจ้ะเออแล้วก็แบบบางคนนะแบบโอ้ยมีงานช่วงเช้าอยากจะฝึกงานบ่ายนะหมายคิดว่าลองถามที่ฝึกงานได้เขาเขาโอเคถ้าแบบเจอที่ฝึกงานดีๆนะเขาอาจจะแบบโอเคได้เอออะไรแบบนี้อาจจะเป็นช่วงแรกๆที่แบบเขาอยากให้เราฝึกงานในตอนเช้าเพราะว่าแบบมี manager มีอะไรแบบนี้อ่ะเออคอยแบบกำกับอยู่นะจ๊ะเออก็ลอง ถามนะมีอะไรให้ถามเขาได้เลยนะคำถามนี้คือคำถามที่คนถามมาเยอะมากนะคะว่าถ้าสมมุติว่าฝึกงานเนี่ยจะได้เงินไหมคำตอบนะคะคือไม่ได้นะคะทุกคนการฝึกงานก็คือไม่ได้เงินก็หลังจากฝึกงานแล้วก็ไปหางานเอานะเออ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปนะใหม่จะมาเมาตอนที่ใหม่ฝึกงานนะคะคือใหม่พูดไปแล้วแหละในคลิปแรกๆนะคะว่าตอนฝึกงานเป็นยังไงคือใหม่อยากจะบอกทุกคนนะว่าตอนฝึกงานช่วงแรกๆของใหม่อ่ะคือมันเหนื่อยนะทุกคนเหนื่อยทั้งเรื่องการแบบตื่นนอนว่าร่างกายเราก็ต้องปรับเรื่องการแบบต้องตื่นเช้าอะไรแบบนี้แล้วก็ เอ่อยิ่งแบบมันเป็นงานใหม่ๆอ่ะเราแบบไม่ถนัดแบบมันก็ยากนะช่วงแรกๆอ่ะทุกคนแต่ว่าบอกไปแล้วนะแล้วก็จะบอกอีกว่ามันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้และเอาจริงๆงานก็ไม่ได้ยากมากนะถ้าเราผ่านจุดที่แบบว่าเออเรารู้งานแล้วอ่ะทนนิดนึงนะแล้วก็ สำหรับไหมอ่ะไหมก็เจอเพื่อนร่วมงานดีแล้วก็ไม่ดีบ้าง ยิ่งช่วงอ่าฝึกงานนะ ก็มีคนที่แบบไม่ดีเลยอ่ะเราก็แค่โฟกัสที่ให้มันถูกที่เออเหมือนเขาไม่ได้มาจ่ายเงินเรา พนักงานคนนั้นไม่ได้มาจ่ายเงินเรา กลายเป็นคนที่แบบไม่ได้แคร์คนอื่นอ่ะ เราแค่อยากฝึกงานของเราให้ดี แล้วก็ก็กลับบ้านนอนนะคะ แล้วก็จะไม่เอากลับมาเครียด มีเพื่อนของไหมแบบ คือโดนใช้งานแบบแย่แย่มากๆก็มีนะไม่สามารถที่แบบ การันตีได้นะคะว่าที่ที่ตรงไหนดีที่ตรงไหนไม่ดี แบบนี้แต่เราก็ ผ่านมันมาได้นะคะ ทุกคนอะไรที่เราทำผิดจริงๆ โอเค เราก็แค่ปรับปรุงเออทำให้มันดีขึ้น ก็อย่าอย่าคิดมากนะคะ ก็ฝึกงานแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ชอบนะ ก็แค่ ไม่ต้องไปสมัครงานที่นั่นต่อนะคะ คือหลาย ๆ เพื่อนของใหม่หลาย ๆ คนนะคะ หลังจากที่ฝึกงานนะเขาก็ได้เอ่อที่ฝึกงานน่ะเขาก็แบบ offer งานให้อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบจริง ๆนะคะ เราไปหาที่อื่นได้ทุกคน มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ เรามีตัวเลือกแล้ว ก็คือไหมอ่ะทำมาหลาย aged care มากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ไหมเป็นนิสัยที่แบบว่าถ้าไหมไม่ไม่โอเคกับระบบด้านในก็คือไหมลาออกเลยนะ อืมไหมก็จะไม่ไม่ไม่ทนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า aged care มันตอนนี้งานมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น แล้วก็เราก็มีประสบการณ์ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่า เราเข้าไปแล้วเพื่อนร่วมงานไม่โอเค ไม่อะไร อย่าไปนั่งทนนะคะ ทุกคนก็ ก็แค่ move on ก็ไปหางานที่อื่นต่อ เออ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบได้ดั่งใจเราทุกอย่างถูกไหมล่ะ เออ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มัน toxic จังเลย มันไม่โอเคมากๆอ่ะ เนี่ย นี่เดินออกมาหลายรอบแล้วมาหลายที่แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ชอบระบบเราก็คือไม่โอเคนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบติดตามคลิปที่ไหมบอกว่าเรียน aged care หนึ่งวัน แล้วก็สามารถที่จะฝึกงานได้เลยไหมนะคะ คือหลายๆคนอ่ะยังงงๆอยู่นะว่ามันเป็นอันนั้นอ่ะมันเป็นคอร์สที่แบบว่าเรียนแค่หนึ่งวัน แล้วก็หลังจากนั้นฝึกงานได้ไม่จำเป็นต้องเอาแบบสอบภาษาหรืออะไรเลยนะ วันนี้เพิ่งไปถามเพื่อนมานะคะ ทุกคนแต่นะคะ คือที่ไหมพูดไปก็คือ บางคนอ่ะมาวีซ่านักเรียนเข้าใจปะแล้วคืออยากจะมาอยู่ยาวก็คือ you ต้อง plan มาแบบดีๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรียนคอร์สหนึ่งวันแล้วหลังจากนั้นไปฝึกงานแล้วอ้าว วีวีซ่าหนึ่งวันมันไม่มีนะคะ เราก็ต้อง plan มาโอ้ยเรียนภาษา ช่วงเรียนภาษาอาจจะอยากลงคอร์สนี้เพื่อว่าอยากจะหางานเพิ่มเติมอ่ะเราก็ไปลงคอร์สนี้ แต่ไหมรู้สึกไหมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อ agent เขาจะยังไงนะคะ หรือว่าเราไปสมัครเองเลยก็ได้นะทุกคนเพราะเพื่อนของไหมส่วนใหญ่เขาจะไปสมัครเองเลยแค่จ่ายเงินแล้วก็เรียนแค่หนึ่งวันอะเออแต่หาข้อมูลด้วยนะจ๊ะเพราะว่าไหมไม่ได้ไปเรียนคอร์สนั้นนะ ก็อยากให้เพื่อนๆหาข้อมูลดีๆ ถ้าสมมติว่าใครอยากมาวีซ่ายาวๆคอร์สนั้นก็คงไม่แนะนำนะ หรือว่าอยากไปเรียนมหาลัยอยากหางานก็ลงคอร์สนั้นได้เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไหมคิดว่าหมดแล้วเนาะข้อมูล ก็พยายามบอกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนคือไหมอยากให้เพื่อนๆอะปรึกษาเอเจนซี่นะคะ แล้วก็ลองหาเอเจนซี่ดีๆนะคะ จะได้ plan มาอย่างถูกต้องนะ เออ หลายๆคนก็ถามไหมมาแล้วแหละว่าเออไหมใช้เคยใช้เอเจนซี่ไหนนะคะ ไหมก็ให้ข้อมูลไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าก็พยายามหาหาเอเจนซี่ที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็เราชอบจริง ๆนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเขาเราต้องถามเขาไปตลอดอะถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถที่จะทักมาหาไหมได้นะคะ แต่ว่าไหมอ่ะไม่ใช่เอเจนซี่นะคะ ทุกคนคือไหมไม่ได้รู้แบบทุกเรื่องนะคะ สิ่งที่ไหมพูดมาหลาย ๆ ครั้งอ่ะก็คือมันมาจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วไหมอยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะ ก่อนมาต้องต้องหาข้อมูลให้แน่นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันแบบมาที่นี่อ่ะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆ เราก็ต้องแบบมีข้อมูลแน่น ๆ เราจะได้แบบว่าสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามช่องของไหมนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs>